ทัวร์นะคะก็คือวันนี้เราจะมีแขกรับเชิญพิเศษนะคะก็คือคุณ Sayu ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะนี่ที่นี่
วันนี้วันนี้เรา
เป็นฟาร์มผมนะคะ มีทุกสีเลยนะคะ เพาะเลี้ยงเองเลยนะคะนี่แล้วก็ผ่านไปแล้วนะคะสองชั่วโมงนะคะในการเลือกขนตาของนางนะคะเราอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ กลับมาแล้วนะคะ วันนี้ อี พี สองนะคะของ Naeya on Tour นะคะก็คือวันนี้เราจะมีแขกรับเชิญพิเศษนะคะก็คือคุณ Sayu ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้วันนี้เรามาประตูน้ำค่ะ เราจะมาเดินแพ
เดินแพนะคะก็คือที่นี่คือประตูน้ำนะคะ
ใช่
เรานั่งรถสายสองมาเนาะจากอ่อนนุชนะคะ
ใช่ค่ะนั่ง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 แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่สิ้นเปลือง
เออแบบประหยัดอะเนาะยุคโควิดอย่างเงี้ยที่จริงปกติต้องใส่แมสนะเพียงแค่แบบว่าเออก่อนจะเปิดแบบเปิดงานเดี๋ยวพาไปชมด้านในเนาะเดี๋ยวเราค่อยปิดแมสกันนะคะ
ใช่ช่วงนี้เราต้อง ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้อง save save ตัวเองนะคะแล้ว
save ค่ะทุกสิ่งทุกอันต้อง save ถุง่มือต้องมีนะคะทุกวันนี้ก็ต้องใส่
ใช ค่ะ จุดเด่นของที่นี่มีอะไรคะของประตูน้ำ
จุดเด่นของที่นี่ก็จะมีเสื้อผ้าบุรุษสตรี แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นแหล่ง Shopping ของสาวสองเนาะจะเป็นแหล่ง Shopping ของกะเทยเพราะว่า
โอ้โอ้โอ้ใช่ไหมคะ
มีเครื่องสำอางแบบว่าพวกถูกๆอะไรอย่างเงี้ยพวกถ้าเป็นสาวเอ่อสาวสาวนางโชว์อย่างเงี้ยก็จะชอบมาซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆ แบบว่าดินสอเขียนคิ้วสีทาตรงทาตานู่นนี่นั่น
เลือกค่ะเสื้อให้กับน้องชายอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าซื้อให้น้องชายใส่ว่าซื้อใส่เองก็ไม่รู้นะคะตอนนี้ก็กำลังเดินตากแดดกันนะคะ เพราะว่าจะได้เพื่อความปังนะของผิวพรรณที่สีแทนนะคะ เราต้องตากแดดนะคะ ช่วงเที่ยงนะคะเวลาเที่ยงเลยค่ะ
แดดดีค่ะตากอะไรก็แห้งค่ะ
ใช่ไหมคะ Sayu
จริงๆค่ะ
แล้ว Sayu ก็ถือร่มคนเดียวนะคะดูดูดูความดูความนะคะ
ผิว ผิวอ่ะ <laughs> ก็มัน ก็มันไม่กลัวแดดอ่ะ
ดูนะคะ
ก็มันไม่กลัวแดด
เอา เรากลัวแดดทำไมคะก็ดูทั้งแว่นตาดำทั้งไอ้นี่อะ
ไม่ได้ค่ะ
แมสนะคะ
แดดไม่ได้ทำให้เราดำอย่างเดียวนะคะ แดดสร้างมลภาวะผิวสีด้วยจะทำให้เราเป็นเม็ดสีและเกิดฝ้าค่ะ
จำไว้นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านผิวนะคะ
ดัง ดังนั้น ดังนั้นถ้าจะดูแลผิวดีๆครีมสม่ำเสมอหลังจากอาบน้ำ สิบห้า วินาที แล้วก็ห้ามตากแดดเป็นประจำนะคะ เพราะว่าแดดจะทำให้เมลานินในผิวสร้างเอ่อขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็จะทำให้เป็นฝ้านะคะ ถ้าไม่อยากเป็นฝ้าก็อย่าใกล้แดดค่ะ
อย่า ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปดูพวกเครื่องสำอางนะคะ พวกขนตรงขนตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้ามาดูได้ในซอยนี้เขาเรียกซอยอะไรอ่ะ ซอยสามหรอ
ซอยสามจ้า ซอยสาม
ซอยสามนะคะนี่ทุกคนตรงประตูน้ำนะคะ
ก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะ
มีอะไรบ้างคะคุณแถวนี้
คือ
แนะนำหน่อยค่ะ
ทุกอย่าง
เป็นพวกเครื่องสำอางเนาะ
ทุกอย่าง ใช่ค่ะ
ขนตรงขนตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นี่คือร้านเครื่องสำอางประจำค่ะ ก็จะมีแบบว่านี่ค่ะขนตกขนตาเนี่ย
ใช่ไหมคะ คุณ Sayu มาเลือกขนตาใช่ไหมคะวันนี้
เนี่ย ใช่ค่ะจะมาขนตาแล้วก็หลายๆอย่างอะค่ะ ต้องการอะไรสามารถมีทุกสิ่งอันที่ประตูน้ำนะคะ
อืม นี่ค่ะคุณ Sayu กำลังเลือกของอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะอุ้ยขมักเขม้นมากเลยค่ะ ซึ่งที่นี่ขนตาจะเยอะเนาะมีหลายเบอร์ให้เราเลือก
เยอะมากค่ะมีหลายเบอร์ค่ะอยากได้เบอร์ไหน
ที่สำคัญราคาเป็นไงคะคุณ
ราคาคือชีพมากค่ะ
ราคาคือถูกนะคะ ราคาดีมากนะคะเหมาะสำหรับแล้วพวกช่างแต่งหน้าต่างๆ แล้วก็บรรดานางโชว์สมัยก่อนเนาะจะชอบมาที่นี่
เหมาะสำหรับ ใช่ ใช่ สมัยนี้ก็ได้ค่ะ เป็นนางโชว์สมัยนี้ก็ไปได้ค่ะ
ใช่ไหมสมัยนี้มีนางโชว์อยู่แล้วคะคุณ
นางโชว์ตกงานกันหมดแล้วค่ะ
ตกงานหมดแล้วใช่ไหมคะ แต่หมายถึงว่าถ้าใครแบบถ้าเกิดเศรษฐเอ่อสถานการณ์ดีขึ้นเนาะหรือไม่ก็ใครอยากแต่งแต่งหน้าแต่งตาอะไรอย่างเงี้ย ก็ที่นี่เลยแนะนำเลยนะคะ คุณเลือกได้ยังคะ
ยังค่ะ คือต้อง
อย่าบอกนะคะว่าคุณจะเลือกอีกชั่วโมงหนึ่งก็
อีกนานค่ะ
กี่โมงคะเนี่ย
เปิดแต่เก้าโมงครึ่ง
ถึง
ถึงห้าโมงครึ่งจ้ะ
เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นเนาะเก้าโมงครึ่งเช้าถึงห้าโมงครึ่งเย็นนะคะ
จ้ะ
เจอน้องเหมียวด้วยนะคะ ระหว่างทางแล้วก็ผ่านไปแล้วนะคะสองชั่วโมงนะคะในการเลือกขนตาของนางนะคะ เราก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ คุณขาดูความเลือกของนางนะคะ แต่เราว่าเพื่อนไม่ได้นะคะ เพราะเราเป็นคนดีนะคะ เพราะนางเป็น
ห้ามว่าเพื่อนค่ะ
นางเป็นเกสเป็นแขกรับเชิญของเรานะคะ เราต้องแบบ เราต้องให้เกียรตินางนะคะ ให้นางเลือกเต็มที่ นี้เลยไปไหนต่อคะคุณจาโย
อ่า เดี๋ยวเราก็จะไปร้านวิกผมค่ะ วิกทองนะคะ
วิกทองนะคะ
ร้านในตำนานค่ะ
เป็นคนสวยต้องใส่วิกนะคะ
อ่าค่ะ ใช่
ไหนคุณลองบอกสิคะเมื่อก่อนที่นี่เป็นยังไงบ้างคะประตูน้ำ
แต่ก่อนที่นี่จะเป็นแหล่งที่เฟื่องฟูมากนะคะ
เสียงดังหน่อยค่ะ
ก็จะมีความแบบว่าใครก็ต้องมาเดินตรงนี้
เพิ่มเสียงหน่อยค่ะ ใช่ไหมคะ มีทุกอย่างเลยที่เป็นพวกชุดตัดเย็บอะไรอย่างเงี้ย สามารถมาสั่งตัดได้เนาะ
ใช่ สามารถแต่ก่อนมาตัดมาตัดชุดก็มาตัดที่นี่นะคะ
ใช่ไหม
พวกนางชงนางโชว์สมัยก่อนก็มาซื้อของซื้อของซื้อชุดโชว์หรือเครื่องประดับส่วนส่วนมากก็จะมาที่นี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็จะเปลี่ยนไปที่เอ่อสำเพ็งบ้างพหลรัฐบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม แต่เห็นแล้วก็หดหู่เนาะเพราะว่าเมื่อก่อนเยอะมากนะจะเราจำได้ที่จำที่เรามาเดินอ่ะคือแบบ
ใช่ แต่ก่อนแต่ก่อนคนแน่นมาก
คนแน่นน่ะ
แล้วก็มีความที่แบบฮารุฮารากว่าทุกงานก็จะมีความเปิด
ใช่ของก็เยอะเนาะ
เปิดแน่น แต่เดี๋ยวนี้คือแบบเข้าใจเนาะสภาพเศรษฐกิจหนึ่งแล้วก็ไวรัสหนึ่ง
เนาะเข้าใจแหละ หลายๆอย่างด้วยความเปลี่ยนแปลงอะเนาะตามอายุตาม อันนี้เป็นซอยหนึ่งนะคะ ถ้าใครโผล่มาฝั่งนี้อยากได้ชุดทงชุดไทยก็แวะมาได้นะคะ สวยๆนั้นเลย นี่ก็เป็นแหล่งขายเสื้อเช่นกันนะคะ อีกแหล่งหนึ่งนะคะ คือของขายก็เยอะมากนะคะ แต่คนคือจะน้อยจริงอ่ะ เมื่อก่อนมาไม่ใช่แบบนี้ ก่อนมาคนแน่นมาก เนาะ Sayu เนาะ เมื่อก่อนมาคนแน่นแน่น เข้าใจแหละ
เข้าใจไหม
แต่เห็นแล้วก็หดหู่อ่ะ อันนี้เดินตามเกสของเรานะคะ
ตามมาค่ะ
ขอ ขอท่าสวยๆเดินลงบันไดหน่อยค่ะ
อ่ะเริ่มค่ะ
เริ่มค่ะ อันนั้นสวยสวยแล้วเหรอคะ ท่าลงบันไดนั้นสวยแล้วเหรอคะ <laughs> แกล้งเพื่อนแล้วหนึ่งนะคะ โซนนี้คือสวยมากเลยค่ะ เสื้อ
กำลังค่ะ
กำลังใช่ไหม
ใช่ก็ลุ้นอยู่เนาะ
วันนี้ Sayu มาหาเสื้อแมนๆให้กับน้องชายนะคะ ลุ้นเหมือนกันว่านางจะได้เสื้อแบบไหนนะ
<laughs>
คุณพี่ลูกค้าเป็นไงบ้างคะช่วงนี้แถวนี้
เงียบมากค่ะ
เงียบมากใช่ไหม นานหรือยังเริ่มเงียบอ่ะ
ก็หลังสงกรานต์ค่ะ
หลังสงกรานต์เนาะก็เริ่มเงียบเลย แต่ก่อนหน้านั้นล่ะตั้งแต่ปีที่แล้วนี่เงียบไหมแถวนี้
ก็เงียบกว่าปกตินะคะ แต่ไม่เงียบเท่าตอนเนี้ย ตอนนี้เงียบ
เงียบกว่าเดิมเนาะ
ใช่
ก็อยากฝากให้ทุกคนแล้วกันเนาะก็
ฝากเพจนางด้วยร้านอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ แวะมาแล้วกันแม่ค้าน่ารักเนาะเราเลือกได้ตามสบายเลยนะพี่จ๋า
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะได้
แม่ค้าน่ารักมากก็คือจ่ายตังค์ก่อนด้วยหยุดลืมแอปลืมไงแอปลืม
เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน จ่ายตังค์ก่อน ร้านอยู่ตรงไหนให้ให้ให้คุณพี่เขาฝากร้านหน่อยค่ะร้านอยู่แถวไหนคะ
ร้านอยู่ตรงไหนคะคุณพี่ฝากร้านด้วยค่ะ
ร้านอยู่ที่ใบหยกสามนะคะ อยู่ตรงซอยวังทองเดินตรงเข้ามาก็จะเจอเลยค่ะ
ค่ะก็
ขายตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ
ฝากคุณร้านคุณพี่เขาด้วยนะคะ ก็มีเสื้อผ้าแนวแบบแนวยีนแนวอะไรอย่างเงี้ยผ้าดีมาก
วันจันทร์ถึงวันเสาร์นี้ค่ะตามยีนตามอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ให้ดู
แล้วแล้วเราตามมาเจอนะคะร้านวิกในตำนานนะคะของเรานะคะ
ได้เลยค่ะไลฟ์สด
Sayu ได้หรือยังคะ
สวัสดีค่ะ นี่กำลังจะเลือกค่ะ
ได้แล้วใช่ไหม
นี่ดูมีความเป็นผู้ชายขึ้นมาทันที
อันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะคุณพี่อันนี้เป็นติดต่อเอ่อตัดต่อไปลงช่อง YouTube ของหนูนะคะ
ร้าน
อ่านะคะ
ร้านใหญ่
ร้านใหญ่จริงมีทุกอย่างเลยนะคะร้านอะไรนะคะคุณพี่คะ
คุณพี่เจ้าของร้านค่ะ
ร้านวิกทองค่ะ
ร้านวิกทองนะคะอยู่ตึกไหนคะเนี่ยอันนี้
ดังเลยค่ะ
ร้านดังค่ะ
ห้าง Watergate พาวิลเลียน
ห้าง Watergate พาวิลเลียนนะคะถ้าเกิดใครสนใจ
ร้านดังนะคะร้านดัง
ร้านดังใครต้องมาค่ะ
อืมใครๆก็ต้องมานะถ้าเกิดใครสนใจพวกวิกผมต่างๆจะเป็นแบบว่าเออจะเป็นพวกเป็นการปลอมตัวอุ้ยไม่ใช่สิในการแบบว่าออกงานสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ย
ปลอมตัวก็ได้เถอะ
ใช่ไหมวันนี้เรามาเป็นเจ้าฮะเนาะ
ใช่
<laughs> อุ้ย Sayu หันมาสิ
สวัสดีฮะ สวัสดีครับ
<laughs> แมนมากเลยฮะ
สวัสดีครับ
อ๋อ
เอาเองค่ะ
เป็นฟาร์มผมนะคะ มีทุกสีเลยนะคะ เพาะเลี้ยงเองเลยนะคะเนี่ย
ใช่ ค่ะเพาะเองแล้วเพาะมากับมือ
เราต้องขอแบบต้องขอลาทุกท่านนะคะอ่าอยากให้คุณฝากผลงานหน่อยค่ะคุณ Sayu
ค่ะก็ขอฝากผลงานเพื่อนสาวด้วยนะคะ Naeyaumar เนญ่าพาทัวร์นะคะ วันนี้เรามาพาทัวร์ที่ประตูน้ำค่ะ แล้วก็จะเป็นเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย หวังว่าทุกคนจะชอบ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืม Sayu นี่นะคะเฟซบุ๊กอะไรนะคะคุณซายู
Facebook Sayu Sayu ไทโอค่ะ
Sayu ไทยเลยนะ
ไทโอ
ไทโอนะคะ ก็คือถ้าใครอยากให้เราพาไปที่ไหนกันอีกเนาะอะไรอย่างเงี้ยหรือ่ว่าอยากได้แขกรับเชิญคนไหนก็สามารถ
ค่ะ ใช
inbox ก็ subscribe แล้วก็สามารถเอ่อคอมเมนต์มาที่เนย่าได้เลยนะคะ แล้วต่อไปเราจะพาไปอีกหลายที่นะคะ ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมนะคะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเจอกัน
ขอบคุณค่ะ
อีพี หน้าค่ะ
อย่าลืมล้างมือแล้วก็ใส่แมสตลอดนะคะ
อย่าลืมใช่ กลับบ้านนะคะล้างมือ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ใส่แมสขึ้นจับ อะไรก็ใส่ล้างตัวให้เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กดด้วย กดด้วยค่ะ กดด้วยค่ะ